โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมารีวิว Berserk หกดาวนะครับ แต่คลิปนั้นเนี่ยเป็นห้าดาวแต่นี้เป็นหกดาวแล้ว อาจจะรีวิวเจ็ดดาวละมั้งนะ โอเคมาเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า Berserk เนี่ยตอนระวางเลยนะ เริ่มแรกเนี่ย damage อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ตีหกเมตรระยะ สี่สิบ ถ้าเราเอา Berserk ไว้ตรง leader เนี่ย Berserk จะบวก damage ให้กับตัวเองเลยนะ แบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ boost เงินด้วยนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือผมเพิ่งรู้ว่ามัน boost เงินเพิ่งอ่าน ร่างห้าดาวก็ boost เงินเหมือนกันนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ damage เนี่ยน่าจะบวกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง โอเคเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาจนกว่าจะเปลี่ยนท่า ยังเป็นขั้นต้นเกมอยู่ โอเค ขั้นต่อไปเหมือนจะเกี่ยวกับ Blue Hole เกี่ยวกับบัว หรือกระทิงเกี่ยวกับกระทิงหรือเกี่ยวกับกระทิง damage เพิ่มมา สองแสนสามหมื่นหกพัน ตี แล้วก็ระยะเป็น เจ็ดสิบ เพิ่มระยะมา เจ็ดสิบ ได้เงิน สองหมื่น เป็นท่าวงก็จะใหญ่ขึ้น เอ้า ผมลืมไป ลืมดูท่าแรก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวขายใหม่กัน ลืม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  มันจะให้เปลี่ยนท่าอย่างเดียวเลย มาดูเอฟเฟกต์กัน เอฟเฟกต์เป็นไง มีการพุ่งเข้าไป ฟัน ก็เอฟเฟกต์ถือว่า ขอดูใหม่ อุ้ย ก็มันก็ดูธรรมดานะ ถือว่าแบบ นี่ก็เท่อยู่ เท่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 เหมือนแต่ไอตัวนั้นแหละ ไอกริฟฟี่อะไรนะ โอเค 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 ประมาณนี้ เดี๋ยวอุราฮาระเอาเราขายทิ้งก่อน โอเคมาอัพจนกว่าจะเป็นท่าเลยนะ เป็นขั้นนั้น โอเค ในเบลเจ็ดสิบแล้ววงก็โคตรใหญ่เลยนะครับ ที่หกวิก็ damage สองแสนสามหมื่นหกพัน เป็นการ เมื่อกี้โมเดลไม่โหลด เมื่อกี้โมเดลไม่โหลด ฮะ เหมือนโยนอะไรไปสักอย่างโยนกระทิงกระทิงอันเล็กๆเลย ไม่ใช่ กระทิงเล็กๆแบบเล็กๆเล็กๆเลย มันก็ระเบิด โอเคโอเคโอเค โอเค ขั้นนี้แหละครับ จะเป็นขั้นสำหรับต้นเกมแล้วนะ ขั้นแบบต้นเกมไว้ลงลงเลย เดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่ท้ายเกมกันดีกว่า โอเค ขั้นท้ายเกมก็อัพหกแสนนะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ย ใช่ไหม น่าจะสุดท้ายแหละ เป็นขั้นโคนแท็บนะครับ ให้เป็นหกเพิ่มใช้เงินเนี่ยหกแสนห้าหมื่นระยะเก้าสิบนะ เพิ่มมา แล้วก็ damage เนี่ยเป็นแปดแสนสี่หมื่นหกพัน เอออัพไป อ่า แล้วก็ตีไม่ถึงด้วย โอเค โอเคมาดูท่าใหม่กัน ท่าใหม่จะเป็นการ เหมือนจะ เรียกฟ้าผ่าหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง ปล่อยปีศาจ ตัวบักเอฟเลยนะ ในการโจมตี ก็ถือว่า ผมว่าท่าแรกอะเท่สุดละ ท่าแรกอันแรกแบบตอนวางแหละเท่มากๆ โอเค โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า ขั้นต้นเกมกับขั้นท้ายเกมเนี่ย ถ้าลงอินสิเออบริษัทลงอินเนี่ย damage จะเท่าไหร่กัน ผมก็เอาโอราฮาระมานะ โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวปิดเอฟเฟกต์กัน โอเคมา เอาผู้หญิงอันนี้บังไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค buff เลย damage ของตัวต้นเกมนั้น อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ตีหกวิ ระยะ แปดสิบสี่ นี่คือตัวสำหรับต้นเกมหรือไว้ลง raid ต่อไปเป็นขั้นสำหรับ ลง infinity damage สองล้านเก้าแสนหกหมื่น ตีหกวิ ระยะ หนึ่งร้อยแปด อันนี้ก็คือตัวที่ เป็น เวลหนึ่งครับ แล้วก็เป็นตัวหกดาวด้วย ก็โอเคครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ